สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ มาถ่ายทับควายค่ะ ที่เพิ่นย้ายมาแต่บ้านนะว่าจะถ่ายแต่โดนแล้วล่ะ ทีนี้ หมู่หนึ่งเพิ่นเข่าคอกแล้วอันนี้ยังบ่เข่าคอกอันนี้ เพิ่นเอามาหลายอยู่เลย ทับควายเยอะแยะเลย ย้อนแสงย้อนแสง บรรยากาศลมวีวี ลมวีวีพูดดิอุ้ย เย็นขนาด กินหญ้าลูกเขา สิบ่ให้มันอ้วนได้ใด เบิ่งสนามหญ้ากินข้าว สนามหญ้าให้ควายกินกันได้พูดดิ ฮู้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  กำลังเล็มหญ้าเขียวๆกลางทุ่ง อันนี้ย้อนแสงไปเบิ่งในคอกดีกว่า
อะไร
หญ้าหลาย
ข้างในหยาบ
แม่ไม่บอกเขาเขียวนี่
เออ
ป้า
ทางปล่อย
ผู้ทางปล่อยเลยสันเอามาด่วนแล้ว
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งละ
ที่10 แล้ววันที่10ถึงเดือนแล้ว
ป้า ฮะ
วันที่10ก็ถึงเดือนหนึ่งแล้ว
วันที่10
ที่20นะ
20นี่ถึงเดือนหนึ่ง
พอมาวันที่20
ว่าสิมาตั้งแต่พูดเลยมาบัดนี้ควาย <laughs> เบ่งขนาดเลยมันกินหญ้าอ้วนให้นะ มาเบิ่งรถหญ้า หญ้าอ่อนกับมีน้ำพร้อม ควายผู้ควายสี่ห้าฝูงนี่ค่ะโว้ยอ้วนคัก อ้วนคัก
เต็ม
เบิ่งกินหญ้าพูนะทั้งหญ้าทั้งน้ำสิบ่ให้อ้วนได้ใด สิบ่ให้มันเต็มมันไดท้องกันดีบ่ เวลาสิเข้าพูดเข้าคอกัน โอ้ลมพัดเย็นน้ำแรง ย้ายทับควาย มาอยู่ทุ่ง เยอะแยะ มีแต่ตัวอ้วนๆ
เจ้าบอกเองเด้อ
มุงหลังคาให้พร้อมพอดีใต้ไฟให้พร้อมไหมบ่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดีบ่ ฮะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โอ้ได้กาขนาด
คงจะลืมของตึงว่าป่านอยู่ในบ้าน
หงสรุดิบ่ ก็คืนฮะ
เอออยู่ในบ้าน
คุณอ่ะใช้พลังงานแสงอาทิตย์อีก
อยู่ในบ้านก็บ่ฮู้ว่าป่าน
ดิ โอ้ พูดดิ ย้ายทับ
ใช่
ย้ายทับมาอยู่ทุ่ง กินหญ้าเขียวๆ กินหญ้าเขียวๆ อันนั้นเอาไปใส่ตัวนั้น เอาไปใส่ตัวนั้น เข้าคอกพี่บ่ เข้าคอกเข้าคอกว่าซั่น โอ้ควายเขาเล่คอควายเขาเล่อยู่นี้ ควายเขาเล่อยู่นี่
มันอยู่กันบ่เลย
คอเขาเล่อยู่นี่คอเขาเล่ แต่ก็มีตัวอ้วนฮะ
เข้าไปเข้าไปหน้าลาย
ตัวอ้วนหญ้าลายเกินเนาะ
ตัวหามันจ้อยได้บางหัน
เนอะ
ตัวหายโอ้
อันนี้บ่เห็นเดือนเดียวนะคุณอ้วนแท้ นี่ตัวอ้วนเลย
เดี๋ยวมันเข่าคอกกันพวกที่มันต้องม้วนมันเข่า
บ่
มันอี
อันนี้มันอิ่มเร็ว
มันคืนมันลงมัน
มันกินมาลงแล้วมันอิ่มหลายเลย
ย่างมาเขาคอก ไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปดิ ใส่เขาเล
มันยังมันขึ้นมาบ่
เขาเลบ่ ใส่มองไหน เขาเลโอ้โหโอ้โหไกลๆโห
อยากเก่ง
โอ้กินยาแกงได้เขาเลหันยังบ่ขึ้นมาว่าซั่น
ได้ดู อยากดูถู
เฮ้ยเขาเลยังบ่ขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บมึงหนุก
นกเขาเนี่ย
มีคนซื้อกล้วยของมือนี่เนาะ
นกขาวๆนะบ่ฮะ
มีคนซื้อกล้วยได้กล้วยวะ
ซื้ออยู่หักมันเอาไปส่งบ่ได้
คนเป็นโลกมันเลย
ส่งบ่ได้ เพิ่นบ่ให้อันข้ามจังหวัด ที่จริงเพิ่นก็ว่าหาของที่เพิ่นเปิดราคาแน่ว่าซั่น เพิ่นเปิดอยู่มันหักส่งบ่ได้นะ ควายของที่ข่อยถ่ายคู่มือหั่นเพิ่นเปิดอยู่ได้หักส่งบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ข้ามจังหวัดนะ
เขาเรียกยศใส่เป็น
ผู้เขาเล่ไกลๆโอ้ยเพื่อที่เขาเล่ขึ้นมายังค่ำอยู่ ผู้เขาเล่ผู้ไกลๆผู้เขาเล่
ไปไกลกัน
ผู้สุดท้ายหมู่ผู้เด็กกำลังอวยเข้ามาอวยขึ้นมาเขาเล่ฮะ เขาเล่กำลังจะอวยขึ้นมา
เอาโลกมันใครอยู่เนาะ
ฮะ
เอาโลกเอาข้างใครเนาะ
แม่ทะเล
มันใหญ่
มีตัวขายบ่
มันอ้วน
มีตัวขายบ่
ยืดกันเลยไอ้ว่าดอกมันยืดวะ
ฮะ ช่วงนี้บ่ จะขายอยู่ค่ะเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะ ดูสถานการณ์ไปก่อน กินยาอ้วนๆสักหน่อยก่อนป้าอีกจังเพื่อฮอด เดือน นี่เดือน7เนาะเดือน8เดือน9เพื่อน้ำขึ้นมานี่ควายจะสิอิ่มเบ่งอ่องรองขนาดนั้น ถ้าเขาเล่กับผูเขาเล่ผู้ไกลๆผู้เขาเล่ยังบ่ขึ้นมา วันนี้ก็เบ่งเบ่งเนาะโอ้ย สะอ่อนหญ้าดิ ควายกับผู้ดิ เต็มสว่างเลยโตใดก็ดิ ปลาคักขนาดเนาะมาอยู่ทงนี่เนาะ
ใจมันแล้ว
ถึกใจขนาดเลยควาย กินหญ้าอ่อนเขียวแท้ๆคักแท้ อันนี้ก็เบ่งขนาดพุ่นเด้โอ้ย สะอ่อนหญ้าเด้ ควายก็อ้วนอ้วนพุ่นน่ะเบ่งคู่โตเลย เบ่งเบ่งเบ่ง สิบ่ให้เบ่งได้ไดมึงแน่หญ้าพุ่นโอ้ย เอาย่างเข้าคอก คอกอยู่นี่ กินหญ้าอยู่นี่เลย <laughs> คือนะ ยังอันเล็มหญ้าอยู่ ยังเมามันอยู่ ยังบ่อยากเข้าอยู่เลย เนี่ย โอ้ ตัวเขาเล่หันอยู่พุ่น ยังบ่เข้าเลย เขาเล่ เขาเล่มาช้ากว่าหมู่ ค่ำมาซั่นเขาเล่ จนมืดพุ่นมาซั่นเขาเล่ฮะ นี่เข้าคอกแล้ว ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็เล็มหญ้าขนาดพุ้นเด้ เล็มหญ้าก่อนเข้าคอก ลมพัดวีวี หญ้าก็หลายหลาย น้ำก็มี ผู้ทางกิน ดูดิ มีแต่ตัวเบ่งๆ เลย มีแต่ตัวอ้วนๆ เลยควายก็ดิ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา มีแต่ตัวอ้วนๆ เบิ่งรถหญ้าพุ้น ผู้ทางกินเลย ถืกใจควายขนาดว่าซั่น ควายมันชอบ ทั้งมีขี้ตม ทั้งมีหญ้า ได้ลุยน้ำพร้อม กินจนบ่อยากเข้าคอกพุ้นเด้พุ้น อันนี้คือกันนี่เด้นี่ บ่อยากเข้าคอกพุ้นเด้พุ้น โอ้ย ย้อนแสงอยู่วะนี่ ท่งกินหญ้า สิบ่ให้อ้วนได้ใด สิบ่ให้เขียวได้ใด อันนี้เมื่อยกินแล้ว อันนี้เบิดมื้อแล้วซั่น เมื่อยกินเบิดมื้อแล้ว เข้าคอกละ เข้าคอกเข้าแลงละ ยืนตากลมชมวิวกลางทุ่ง ลมพัดเย็นสบาย โอ้ย บรรยากาศคักขนาดเลยพุ้นเด้ เขียดจะนามันฮ้องแล้ว ค่ำ ฮ้องแอบๆ แล้ว โอ้ มาแล้ว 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 มาหากล้องบ่ ถ่ายรูปบ่ ประกันอิ่มเบิดแล้ว พอดียืนจะโลจะเลอยู่ เคี้ยวเอื้อง เต็มท้องเบิดละ โอ้ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เขาเลมาแล้ว พู้นไกลๆ พู้น เขาเล เอ้า บ่ได้ขึ้นมาได้ ไปเต็กพู้น ไกลๆ พู้น เขาเล แม่นบ่ ขึ้นมาบ่ หรือจั่งใด จากรัฐเจ้าของสิ
เออ ละ
โอ้
คือมันก็โซลาร์เซลล์หุ่งสลึ
โซลาร์เซลล์ฮะ
เออ
โอ้ใช้โซลาร์เซลล์หุงสลือเลยว่าซั่น เมื่อยแล้วทางนี้ กินยาอิ่มหลายจนเมื่อยนอนแล้วพุ่นเด้นอนพักกายาละ
นอน ปกติมันจะเป็นตกดินเขานี่มันหญ้ามันหลายมันอิ่มมันเลยเขาก่อน
เด้ ที่จริงตกดินจังเขาโอ้มื้อนี้มา
อืม
ทานได้ถ่ายเนาะ
ช่วง นี้มัน
สันหลังเฮาบ่ได้ถ่ายมันอยู่ทงพู
เออ ทางนี้มันกำลังขึ้นมา
อันนี้มันอิ่มแล้วมันเข้ามาก่อนติ
หญ้ามันป่งนะฝนตก
หญ้าโป่งเขียวขนาดเนาะ
อืม
เบิดทงนี่กินจักเดือนสิเบิดนี่
มันก็ฝนตกก่อนน้ำขึ้นแล้วก็น้ำเงินแหละ
ฝนตกน้ำขึ้นแล้วก็
อืมน้ำเงินแหละ
ได้ย้ายทับเลยติ
ประมาณจะฮอดเดือนสักบ่กี่เพิ่นบ่ได้เดือนอยู่
ฝนตกแห้งๆแล้วน้ำขึ้นแล้ว
ประมาณเดือน
ย้ายทับ
อืมให้มันจะอยากกินตามเคยที่บ้าน
เกี่ยวหญ้า
จ่อยแล้วบ้านนี้
เกี่ยวหญ้าให้กินสิ
เอออยากกินบ่อิ่มบ่เต็มท้องมันก็จ่อยแล้ว
เอออันนี้มานี่อ้วนขนาดมานี่ตอนอ้วนเหยเดือนเดียวนึงบ่เห็นเนาะ
อยากอิ่มกูมื้อนี่แหล้วมันก็ได้เรื่องขึ้น
เออ นะ เบ่งขึ้นเบ่งขึ้นบัดนี้อันน้ำพร้อมพุ่นน่ะมีน้ำพร้อมพุ่นน่ะ
ปลาคนกินก็เบิดแต่กระดุ้งใส่หม้องเบิดปลาเออ
ปลานะ ติ
ช่วงหนึ่งฝนตกกันถึกแถบบาดโอ้ยยอไปประพกกระดุ้ง
บ่
นี่มันฝนเศร้าตกมันก็จะเศร้าถึก
เออ ตอนมันตกหันหัวใส
ฮะ
ตอนฝนตกหะ
น้ำบ่เออมันก็ระดับนี้แหละแต่มันไหลลงไปได้อยู่เนาะ
แม่น รับนี้ ไหลลงไปได้อยู่มันบ่
เออมันไหลลงไป
โอ้โหคือมาไกลแท้ตัวนี้เออเฮ้ย
อืม
ไกลแท้ตัวนี้ฮะ
อยากกันดงคนตัว
เข้ากองบ่เข้ากองบ่ ฮะ
เพิ่นบอกเป้าเพิ่นนอนหน้าบ่
เข้ากอง บ่เพิ่นเอาไปอันกินหญ้าอัน
เพิ่นให้ลายไปแล้ว ให้มันลายไปแล้ว
จักมื้อน่ะเขาจะมาหาจักเพิ่นให้เท่าใด
อ๋อ คนนั้นบ่ขายติ
เออว่าบ่ขายว่าเป็นพ่อพันธุ์พุ่นล่ะ
อืม มันหวะ
เอาไปผสมติ
อืม
เอาเป็นพ่อพันธุ์หั่นเนาะ
เป็นพ่อพันธุ์
เออ
ได้
สูงสูง
งามแน่
สีดอกเหล้าเด้อค่ะ
อืม
เนาะ สูงขาใหญ่อีกเด้อค่ะ
งามอยู่สมมาพาควรก็ค่าแสนมันเนาะเอาไป
เออ
เพื่อปีเดียวเอาไป
<laughs> ควายปี
เพื่อที่ตามยังบ่ได้แสนนึงเหรอ
10รวมทั้งหมด15 เดือนนะซั่น
เออห้วยมันน่ะบ่
แม่น เขาเลยกำลังย่างขึ้นมาผู้เดียวโอ้ กำลังขึ้นมาผู้เขาเลย อยู่ผู้เดียวก็เป็นนะ
แป้ง
บัดนี้ย้านปีงว่าซั่นก็เลยขึ้นมา มันหลายตัวมันย้านปีงนะติ คันแม่นว่าตัวเดียวพันหุ่มตัวเดียวบ่คันว่าหลายตัวก็
แป้ง
โอ้
หุ่มหลายตัว
บ่แล้วทำไมควายหลายตัวมันก็ย้านได้ล่ะอันนี้มันตัวเดียวมันก็
จะได้
ไม่มีเพื่อนแล้วมันจะขึ้นมาแล้วมันสิว่าล่ะ กลับดีกว่ามันจะว่า เข้าคอกดีกว่าสิว่าล่ะ ไปเข้าคอกดีกว่า เขาเลมาแล้ว เลี้ยวแล้วเขาเล
เลี้ยวยัง
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
ไม่เห็นเลย
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
ไม่เห็นเลยเขาเลย
นี่ไงนี่ไงกำลังมานี่
ไม่เห็น
เขาเล
ไปแล้วนะ
เอาแรงแรงแรง คอกแรงแรง
ขนาดดัง
โอ้ดี
เหมือนนี้มาเลยมันผลเขายาวกว่า
ใส่ใส่
กินงูด้วย
เบ่งก็มูเลยโห เขาเลโหเบ่งก็มูเลยโห
แกมกล้วยมีบ่แบบนี้
<laughs> เขายาวค่ะโบเล่ได้ควายน้องแก้วอันนี้เขาเล่ได้นี่ ควายเขาเล่ได้นี่โอ้มาสุดท้ายหมู่พุ่นอ่ะโอ้ยหมู่เขาคอกบนละเขาเล่มาทีหลัง อ่ะตัวนี้สิมาบ่ฮะ มาโชว์หน้ากล้องบ่
ต้องอยู่ใกล้ถึกนะบอก
เข้าไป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  เดี๋ยวมาถ่ายเขาเล่ก่อน ถ่ายเขาเล่ก่อน เขาเลเขาเล น้องเขาเล เขาเรียกกินกัวหมูเนาะอิ่มกัวหมูเนาะ
กิน
เบ่งขนาดกินน้ำหลัง
โอ้ย
ขึ้นมาน้ำหลัง บดโค้งนี่ขึ้นมาน้ำหลัง <laughs> เขาเล่ ขึ้นมาน้ำหลังหมูเลยเขาเล่นี่ ตัวนี้บ่
35,000บ่
ตัวนี้เอามาจากคลองน้องแก้มอันนี้บ่
กล้วย
จื้ออยู่บ่
จื้ออยู่บ่ควายเจ้าของฮะ
จืด
มันซื้อหยังล่ะ
โมโห
ฮะ ซื้อหยังล่ะตัวนี้
แต่ก็ซื้ออย่างวะพี่พูดตามซื้อมันแน่บ่
โอ้ยขายมาก็ลืมเขาซื้อแล้วบัดสูงเลยนะ จนเพียงพี่นะเพียงคอพี่นะ
สูงใหญ่อยู่
ซื้ออย่างวะ
ซื้อหยังล่ะ ลืมเขาซื้อควายเจ้าของละ
กุมภาพี่กุมภา
แม่นบ่
มานี่ตั้งซื้อให้ใหม่ซื้ออีใหม่ซื้อมันมาอยู่นี่
อีใหม่มาอยู่พี่ตั้งซื้อใหม่ว่าซั่น
ซื้ออย่าง
ซื้อใหม่
อีใหม่ซื้อมา
ซื้ออย่าง
ซื้อใหม่เนาะซื้อใหม่เลยมาอยู่หมองใหม่เฮ้ย
ซื้อวะ โอ้ยเจ้ายังมาบ่ายคอก่อน
อยู่หมองใหม่ก็ตั้งใหม่เลยนะ
ซื้ออย่างวะ
ซื้ออีไม้ยังวะ
ซื้อไหม
ซื้ออย่างอื่นดีว่าซื้อใหม่บ่เอาใหม่
เอาก็ตั้งซื้อใหม่มาอยู่หมองใหม่เนาะ
มักซื้อใหม่ เอ้าก็มองใหม่มานี่
เฮ้ย
ได้ลูกสาวลูกคนจะใส่คน
แล้วลูกสาวติ
ได้ลูก
โอ้ได้ลูกสาว
ไม่รู้กันเด้
มันมานอยู่แล้วเนาะ
เชื่อบ่เออ เราพยายามจับ
ก็จะไหนไม่เห็นลูกมัน ใกล้มันแล้วมันตัวได้นั่ง
มาแม่มาแม่ไกลๆหลาย
น่าจำคนอยู่
โอ้ยังจำได้อยู่ปานนั้นติ
เออไปบายหัว
เอาเอิ้นซื้ออยู่บ่เมื่อกี้นี้
เอิน บายบายหัวเมื่อกี้นี่
เอ้ยเอาซื้ออยู่บ่
บายบายหัวมันเมื่อกี้นี่
เออจื่อซื้อติ
โอ้โหดอก
ฮะ
เนี่ย
ทองสุกซื้อมันเนาะ
ทองสุกผู้ได้ซื้อค่ะว่าซั่น
เป็นเงินของมาต้อยว่าเป็นทองสุก
ทองสุกเอิ้นทองสุก เมื่อกี้นี่ไปแกะบายมันก็ซื่อๆได้เนาะ
ซื่อๆบ่เห็น
พุ่นอ่ะเพิ่น มันจื้อเจ้าของเก่าบ่
บ่จื้อดอก
บ่จื้อดอก
มาต้อยจื้ออยู่
เออ ตัวนี้เลาะอยู่ยังพอได้ข่าวคอก ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศท้องทุ่ง ทับควาย พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ำแล้วค่ะเนี่ย ตะเวนจะตกดินละ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ โชคดีค่ะทุกคน สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า